ตานี้ผมจะขออนุญาตลองเน็ตกันก่อนนะครับ สวยมากแม่นมากเพื่อน ใครผักกูเนี่ยกูไม่ชอบกินผักไอ้เว้น มึงตาย ใครผักกูเนี่ยโอ้ยซื้อไปแน่เฮ้ยโอ้ย ตอนนี้เรามียอดผมใกล้จะสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับสมัครสมาชิก ต้องมีผู้รับชมวิดีโอ สามพัน ชั่วโมงนะครับตอนนี้ได้ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงขาดอีกแค่สามสิบชั่วโมงละ ใกล้แล้วครับคุณขี้เกียจเล่นเปล่า นี่ไงนี่ไงเน็ตเน่าแล้วไง มันจะเป็นการปลดล็อกพลังของแต่ละคนนะครับ จากเดิมเป็นสุดยอดมาโกเต้จะโหดมากเลย เอามือกัน สวยเพื่อน อยากได้ลิเลน่า โอ้มีคนเอาลิเลน่าไปแล้วเหรอ ไอ้บ้า เปลี่ยนเปลี่ยนกูเอาลิเลน่า ผมเน็ตเน่าพอดี เนี่ย บอกคุณได้เล่นแต่ผมยังคุณคือใครตอนนี้เรามาระบบสามท่านนะคนแรกคือผมเองสเปอร์ดาวตกระบบเป็น Cresht Cresht หมึกยักษ์สมชื่อนะครับแล้วก็มี Enter จะไปโกนะครับชิปเอในแม่ รับบทเป็นกิลเดอร์นะครับแล้วก็มีคิกซี่นะครับเล็กเสร็จทุกลายนะครับผม skin ใหม่แจกฟรีของเดลน่าเพิ่งมาไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากได้ ดึงดึงอยากดึงก็ดึง ดึงดิดึงดิ สวยมากแม่นมากเพื่อน ใครผักกูเนี่ย กูไม่ชอบกินผักไอ้เว้น มึกไม่ไหวจริง ว่าเอ้ยใครดูดกูวะโอ้ยไม่มีล้างโอ้ยมูลานมึงออกมาทำไมเนี่ยสักหมัดซับกำบอเนี่ยมึงเอาล้างมาทำไม อืมเมื่อกี้ผมมีล้างนะผมรอดผมฆ่าได้หนึ่งคนแล้วแม่งเอ้ย ใหญ่แต่ก็ต้องดูดอยู่ดีจริงแหละจริง แบบว่า แบบแบบว่าแบบแบบอะ เพื่อน โอ้ยไม่กูคิวเลยอ่ะโอ้ยเว้ยแน่ไม่กูคิวมึงเลยขอร้านก็ไม่ได้โคตรสนใจร้ายจริงมาแล้วครับหมึกลักจะหมึกหมึกลักวะหมึกยักษ์จะออกอาละวาดแล้ว เว้ย ปุ้งเป้งปังโป้ง ฮ่า หมึกยักษ์ของจริงหมึกยักษ์ของจริงโอ้ยมาหมดแล้ววะ หมึกยักษ์ของจริงตัวเนี้ย เล็กเสร็จทุกลายมาแล้วเล็กเสร็จทุกลาย สวยพี่สวยพี่เก่งมากพี่ เจ็บมาก เอาเรื่องเอาเรื่อง ตายซะมือเลยเลย เอ้ยมึงโอ้ยลำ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  ลำจับตูลำจับตูไม่ไหวไม่ไหวขี้เกียจเล่นแม่งตัวไม่ทุกขี้ไก่ อืม สวยพี่สวยพี่ระเบิด โอ้ยสวยสวย ตัวแม่งเด้งเลือดอ่ะตัวแม่งโกงชิบเป่งเลย ออนออนพวกแครี่พวกออนอะไรหมดเนี้ย ฟิว มา มามาช่วยกูไหม ฟิว เออ มา ปุ้มปุ้ม เอาชิป เบี้ยวเฉยเบี้ยวเฉยเลยกู โอ้ผมได้เปรียบ เฮ้ยมีเงินมังกรมีเงินมังกรนะ เงินมังกรนะ เพื่อนโอ้ยสวยเพื่อน โอ้ยสวยมังกรต่อมังกรต่อดิล้านดิเออเก่งมาก มึงไม่รอดแล้วแครี่ ฮ่า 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 แวว นายนี่ไม่กลายเป็นกับลาบใจเย็นโอ้โห สุดยอดจริงเลยต้องคิกซี่ตัวเดียวมันถึงจะสู้ลำได้วะอันหยาบผมมาก สวยสวย ทำไรอ่ะ ทำไรครับทำไรครับเล็กเสร็จทุกลาย ทำอะไรครับเนี่ย อะไร เออ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ เฮ้ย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  แต่ว่า ชิบหายแล้วเพื่อนถอยเลยถอยเลยถอยเลย เก่งมากเก่งมาก ระเบิดหนึ่งทีเด้บึงอ่ะ พี่พี่ มาแล้วกู เก่งมาก แม่งถึกชิบเป่งเลยไอ้ลำเนี่ย อ๋อไม่ให้ออกตัดเนี่ยเลย กูถามจริง ของมีตั้งหลายชิ้นนะเว้ย สวยเพื่อน โดนโดน เก่งมากไปดีกว่า แฟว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  ของมีเป็นร้อยชิ้นน่ะมึงไม่ออกตัดเลือดกันล่ะ ว้า เอ้ย เอาเล่นอีกตัวดิ เอาล่ะไม่เก่งกูไม่เก่งไม่ใช่ โอ้ย พิมพ์ว่า ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ ไม่เจ็บ เก่งมากเพื่อน มึงไปไกล สวยพี่สวยพี่
ว้าว
ไปเลยต่อเลย อืม อึดว่ะ ไม่ มีเวนเอ้ยอีกลง อีขี้โกงตัวไม่ขี้โกงมากเว้ย มึงเนียนหรอมึงเนียนหรอ หงออยากจะเศร้าซ้ำนะใจยังวะ วางแก๊กว่าไง มันคิดจะเนียนวะ ว่าไง ว่าไงเรา พลังสัตว์ป่า พลังสัตว์ ป่า เรียบร้อยเรียบร้อยคาลำได้เรียบร้อย ชิวชิว ชิวชิวโอ้โห ไม่เจ็บจริงโคตรอึด กูไม่ กูไม่เจ็บอ่ะโอ้ชิบหายเพื่อนระวัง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  สวยเพื่อน อะไรเนี่ยทำไมมีแต่คนเนียนบ้านเนี่ย แม่โอ้ยเฮ้ยรู้ได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ดี ไม่รู้ดีรู้ดีจัด ส่งมาส่งวันนี้หมดโปรจัดมาเลยมึงอ่ะมาสิเนียนหรอ สู้บ่ตัวตัวบ่ ตัวตัวตัวบ่เราบ่เหรอฮะฮะ กูกลัวมึงเหรอ มึงเอาตัวตัวบ่ตัวตัวบ่ ฮะ ไม่หนีตายไม่หนีตายไม่หนีมึงตายไม่หนีมึงตายใครผลักกูเนี่ย โอ้ยมือโดนลุมกัน ที่ไม่เกี่ยวเลยคลิปอ่ะ โอ้แย่มากเลยคลิปเคิร์ฟไม่เคลียร์กันวะ อะไรชิ้นดีว่า โอเค จะยอมทำไมเนี่ย มึงไม่เอากันล่ะ มีนี่หว่า มันเคลียร์บน แกแล้วไงแกเกิดก่อนเด คิกซี่คิกซี่อุ้ย คิกซี่ตัว damage กูนี่ตายบ่อยจังอ่ะ มาสิมาสิเราอะ มาฮะมึงห้าวกูเหรอมึงห้าวกูเหรอวะ ห้าวกูอีลำอีลำมึงคิดมึงเจ๋งไงอีลำหืมมีตัดด้วยแล้วเนี่ย นี่มีตัดด้วยสวยเป๊ะ สวยสวย มึงไม่เจ็บกูก็ไม่เจ็บเหมือนกันเลย ไม่ตายปะเนี่ย ฆ่ากันไม่ตายสักทีอ่ะ เฮ้ยพวกอ่อนแหละ ใครยอมแพ้วะอ่อนชิบเป่งเลยเล่นเกมแล้วยอมแพ้เล่นทำไมเนี่ย ฟุ่มฟุ่ม ฟุ่มฟุ่มฟุ่ม ฟุ่มฟุ่ม เอาจริงฆ่าทุกคนเลยยกเว้นไออารามอ่ะแล้วก็จบไปเลยแค่นั้นเองง่ายตายเว้ย ยากอะไรวะถามจริงฮะ ฮะ เจ็บปะ อันนี้อันนี้ ไม้เจ็บไม้คันไม้เจ็บไม้คันไปแล้ววะ เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ล้อเล่นล้อเล่น มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเฮ้ยจะตายจะตายช่วยดอยช่วยดอยช่วยใครแน่ช่วยใครแน่เฮ้ยพ่อพ่อโอ้โหดีได้ได้ไงวะไอ้เปลวแม่โปรจะชัดโปรจะชัดโอ้ บ้านผมเรียกโปรแล้วอย่างงี้บ้านผมเรียกโปรแล้ว สวยไหม สวยเพื่อนมา เอาบ้าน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 ขอบ้านก่อนขอบ้านก่อนบ้านก่อนบ้านก่อนชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู นิดเดียวนิดเดียวไม่ง่ายปาไม่แม่นเลยปาไม่แม่นเลยเอเตอร์บวกกันทั้งวันบ้านเปิ้ลไม่ดูเลยฮะ ต้องมีคนมาต้องมีคนมาต้องมีคนมา มีคนมา มันแรงจังวะ ป้อมบ้าป้อมบอลเลยอุ้ยตี ยก อืมไม่ใส่วะเพื่อนไม่ใส่ก็ไม่เอา หัวหัว หัวพี่ อืมกูตอนนั้นเลยกูตอนนั้นเลย ไม่มา มาวาลามาวาลา มาวาลา โป้ มาดิ มาหมดมาหมด ระเบิดเวลาใส่หัวเธอไอ้แกร็กมึงมามึงมาไอ้แกร็กไอ้ลามกูไม่สนกูเอาแกร็กกูเอาแกร็ก เอามันดิแกร็กอะเอามันดิคนแกร็กอะเอามันดิแกร็กอะเออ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 มาดิแกร็ก อึดว่ะ เฮ้ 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 โอ้ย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 ลุกเล่นเลยเว้ย มา มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษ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  โทษบอยโทษบอย แม่เจ้า โอเคแก๊กอยู่นี่ โอเค เตะกูปะ เตะ เอ้ยเฮ้ยมันโหดจังอะ ลำ damage เวทแล้วว่ะ วีตาคลิปวัดดีเฮ้ยว่าดาไงครับว่าไงครับจะตายคลิปโคตรโหดไปนี่ดีกว่าไปเนียนบนผมขึ้นมาเพื่อเนียนไอ้บน อ๋อไม่ใช่ฝีมือบ้าแล้วล่ะเองอ่อนเอง ฝีมือเองไม่มีเองมาพูดโทษหมดฝีมือไม่มีแล้วโทษหมดนะเองอะมาสิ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 โอ้ใครใครแม่งบางแชทกูเนี่ยโอ้ยเหี้ยแม่งมึงโอ้โหไปแชท เฮ้ย โอ้ยกด skill ไม่ออกใครแม่งพิมพ์เนี่ยยายกูรู้ว่าใครพิมพ์มันแม่งเอ้ยผมกดสามพันรอบแล้วแต่มันกดไม่ได้ครับเนื่องจากมีคนพิมพ์แชทมาแล้วผมกดปุ๊บมันบังแชทเฉยเลยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะแบบนี้ก็ได้ด้วยหมอแล้วว่าพลังผมมาแล้วว่ะ เฮ้ยอืมมาสิ มาสิเรามาสิเมื่อกี้มึงเจ๋งแค่ไหนวะ มึงมันหนีวะ สวย สวยแกรมสวยแกรมสวยแกรมไปแล้วมันมาแล้ว ล่อมันมาล่อมันหาผมล่อมาผมเฮ้ยเอากูเปล่าเอากูเปล่าไอ้ชายเอากูเปล่าชายมาดิเอากูเปล่าชายชายอยู่กูดิชายโอ้โหคลิปคลิปขอขอคลิปเดินมาหน่อยคลิปคลิปมึงเดินมาหน่อยคลิปไอ้ไอ้คลิปเอ้ย เอามันเพื่อนเอามันเอามันซิเอามันซิทุกคนเอามันซิ ไม่เอามันแล้วสู้มันซิ เหนื่อยแล้วเนี่ยงานเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย อืมกูคือมหาแบกกูคือมหาแบก เฮ้ยพี่ กูคือมหา มหาแบกมหาแบกกูมาแบกเองเกมนี้กูมาเพื่อแบกกูมาเพื่อแบกไม่ได้แจกนะครับ เอามันไปไหนหรอวะเอาว่าเราเอาบ้าชายเอาเบ้า สวยสวยนี่ว่ามันนี่มันก็ชอบสิน้อง โอ้ยมาแล้วมาแล้ว สวย หมึกยักษ์อาละวาด กลัวกลัวกลัวแหมใครใครก็ต้องกลัวผมอะ เพราะผมมาโคตรมหาโหดเพื่อนเล็กตายทุกทีมาเพื่อนหมอ หมอ เจ็บว่ะคงสู้บัน คงสู้บันเด้อ กูไม่กลัวมึงอยู่แล้วมึงคิดมึงเจ๋งแค่ไหนวะ ถ้ามึงไม่มีเพื่อนอ่ะมึงคิดว่ามึงจะสู้กูได้เหรอตัวกูมันมหาเทพมหาโป อย่าหมดเวลาอย่าหมดเวลา เอาไปชิบหายหมดเวลา หนีดิหนีดิ แฟวกูหลอกกูหยอกกูไม่กลัวมึงอยู่แล้วกูหยอกเฉยๆที่ผ่านมา ทำไมตายหมดทีมเนี้ย ไปวะ อย่าเห็นอย่าเห็นทำ แม่เจ้าเอ้ยมีกูอยู่คนเดียวทั้งทีมนี่ที่เฉิดฉายเนี่ย ลูกพี่ เขียมากเลยคลิปก่อนแล้วกัน ตีคลิปอย่างเดียวเพื่อนตีคลิปอย่างเดียวกูไม่สน เพื่อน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 มึงดูคลิปล่างด้วยเพื่อนมึงดูคลิปล่างด้วยเพื่อน มาสิคารี่จัดก่อนแล้วกันคารี่ตายคารี่อื้อหือไม่เงยนิดเดียว มึงอยู่กูแครี่ตุ้มไม่บอกเจ็บ พลังสัตว์เบอร์พลังสัตว์อื่น ปาพลังแห่งสัตว์ ปา พลังแห่งสัตว์ ปา พลังแห่งโอ้ย เราอะมาสิ มาสิกูโกมึงเหรอกูโกมึงเหรอกูโกมึงเหรอครับกูโกมึงเหรอครับมาหมดแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูกูกำลังจะตายไม่ พูดเองพูดไม่ให้แล้วโอ้มันเยอะเจี๊ยเลยเฮ้ยโดดมาโดดมาโดดมาแล้วก็มีสองมีหนึ่งไอ้ โคตรอึดเลยว่าแม่งอึดกว่านี้ก็ผมนี่แล้วมึงอืมอืมกูอึดจัดกูโหดมากไม่มีใครโหดเท่ากูกูโหดกูโหดมึงฝักใครมึงฝักใครอืม แม่มหาเทพยังลองเรียกว่าผมคือมหาเทพ หมึกเลย อาลาไม่ลดไม่เลือด เรื่องมันเรื่องมันอาลา อาลาไปสู้มัน ว่า มาเทพอึดจังเอาเลยเพื่อนเอาเลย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 เพื่อนเอาเลยเลยเลยเอาเลยเพื่อนเลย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  สวยเพื่อนสวย เอาเอาดักอะทางเดียวที่ชนะได้คือดักสเตรนเจอร์เว้ยแม่ง อืม เบาหน่อยเว้ยเบาหน่อยเว้ย สวยเพื่อนมาหากูมา สวยเพื่อน โอ้ยเหนื่อยชิบเป่งเลยวะ เล้าเล้าโอ้โห มึงจะหิวทำไมเนี่ย เนี่ยมัน โอ้บิโอในฝีมือไงบิโอไม่มีอ่ะ โอ้บิโอลองคิดดูว่าฆ่าคนที่เลือดไม่ลด บิโอจะฆ่ายังไงอ่ะถ้าไม่มีฝีมืออ่ะ โอ้ยเหนื่อยชิบเป่งว่ะ สามคน กูกำลังไปกูกำลังไปเพื่อนกูกำลังไป กูกำลังไปเพื่อนกูกำลังไปเพื่อนโอ้ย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 กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว ไม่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 กูไม่อยากตายกูยังไม่อยากตาย อย่าอย่า อย่า อย่าพึ่งแพ้ โอ้ย ที่ไม่เอาเลยผมเอาอยู่คนเดียวอ่ะผมควรแบกแล้วอ่ะ กูเนี่ยแบกที่สุดแล้ว
แทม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 
อะไรอะไรก็กูนี่แทงก็กูนี่รับ damage ก็กูนี่โดนลามจับก็กูนี่เช็คบังกรก็กูนี่สั่งจังหวะก็กูนี่ด่านบานก็กูนี่ เคลียร์คลิปก็กูนี่ ค่าแข่งลิก็กูนี่ค่าเมดก็กูนี่ค่าป่าก็กูนี่ค่าลำก็กูนี่ หนึ่งลุมหาก็กูนี่
แทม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 
อึดสุดก็กูนี่ อะไรแทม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 อะไรอะไรก็กูนี่
ยา ยา